สวัสดีครับพบกับแอดมินไทยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับพบกันได้ทุกวันกับแนวทางหวยฮานอยกับช่องแทนแต่เติมถึงหวยลาวไทยหรือว่าแทนซักซิสรวมหวยนะครับ ชอบกดไลค์นะครับกดติดตามเนาะพบกับแนวทางดีๆของหวยฮานอยได้ทุกวัน จันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดวันมาครบถ้าไม่หยุด ก็ไม่หยุดวางเหมือนกันนะครับเด่นสามแถววันนี้เมื่อวานเด้งอยู่เนาะเออเด่นเด้งนะครับผม สามตัวไม่แตกแต่เด้งนะ เด่นสามแถวแถวแรกปกติครับสองศูนย์มากันหนึ่งสามสี่ห้านะครับแถวที่สองพิเศษครับสามสี่มากันหนึ่งหกห้าศูนย์แถวที่สาม บี พี สองเก้ามากับศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด วันนี้มันก็สวยอยู่นะอ่ะเด่นนะครับขอดึงเด่นไปที่สองศูนย์เลยนะครับ มีหนึ่งนะครับมีสี่ เอ่อ ห้านะครับ สาม สองมาสองศูนย์ครับสองหนึ่งสองสี่สองห้าสองสาม ศูนย์มาศูนย์หนึ่งครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม หลักร้อยนะครับ นี่วันศุกร์ หกครับ หกสองศูนย์นะครับหกสองหนึ่งหกสองสี่หกสองห้านะครับหกสองสาม หกศูนย์หนึ่งครับหกศูนย์สี่หกศูนย์ห้าหกศูนย์สาม เน้นนะครับ สองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ เน้นต่ำเนาะหกสองศูนย์ครับหกสองหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งศูนย์ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมเอ้ยหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่สิบสี่ ก็ขอให้สามตัวแตกครับ